เดี๋ยวเราจะ ไปกินหาก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ แถวเยาวราชนะฮะแล้วก็ตอนนี้พอร์ตตอนแรกบวกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าตอนนี้ก็ ประมาณ 60,000 แล้วนะฮะ ทุนอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะฮะแล้วก็ เป็นพอร์ต real นะครับเลเวลเลท 12888นะบน XM นะฮะ นั่นนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ด ซึ่งเคยกินเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนยังจำรสชาติได้นะอยู่ฝั่งนู้นหน้าธนาคาร UOB นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เรียบร้อยนะฮะถึงเดินข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าไม่เชื่อว่าเขาอร่อยขนาดไหนเนี่ยคือมาวันนี้เขาขายหมดแล้วฮะไม่ได้กิน นะฮะ ก็ต้องมานั่งกินก็บะหมี่ปูหมูแดงแทนนะฮะเพราะว่าบะหมี่เป็ดเขาขายหมดแล้วฮะน่าจะ คืออร่อยจนขายหมดเร็วนะฮะแล้วก็มากินเป็น present เป็นบะหมี่ปูหมูแดงแทนแล้ว กันนะพอได้อยู่นะฮะมีเกี๊ยวกุ้งด้วยเกี๊ยวกุ้งเดี๋ยวเกี๊ยวมานะ น่ารักนะครับรถมาจากซาฟารีเวิลด์มาถึงเยาวราชเรียบร้อยแล้วไม่ได้กินนะของเขาขายหมดแล้วนะแต่ว่าดีใจดีใจตะกี้เจอคนจำได้เขาทักว่าเป็นดาราหรือเปล่า เราก็เอ้ยไม่ใช่ดาราครับเป็นดาราตลกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไลฟ์บน Facebook สอน Forex ใช่ไหมโอ้เขาจำเราได้ด้วยนะที่ประมาณ3วันแล้วนะที่ออกไปนอกบ้านแล้วมีคนทักแบบนี้นะฮะแสดงว่าน่าจะมีคนเห็นเราเยอะแล้วนะฮะต่อไปเราอาจจะต้องใส่แมสใส่แว่นใส่หมวก นะออกจากบ้านจะได้ไม่ต้องมีใครทักแต่ก็ดีใจนะที่เขาจำเราได้นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครเจอผมข้างนอกก็มาทักได้นะยินดีนะครับ พร้อมไหม เรา ลองเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยว อยากมาก็ลองมากินนะครับคืออร่อยมากเพราะว่าเคยกินเมื่อ 5-6 ปีก่อนก็ยังจำได้ว่าอร่อยนะฮะ หน้าแบงก์ UOB นะฮะ ตอนนี้เก็บร้านแล้วนะฮะมีแต่ตู้เปล่าขายดีมาก ก็ใครมาก็สามารถจอดรถได้ฝั่งตรงข้ามนะฮะแบบฝั่งข้ามนะฮะ อันนี้นะฮะก็จอดไว้ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกัน มาดูพอร์ตเรากันครับ จากตะกี้ 1,400 ป้ามกำไรหดเหลือ100 เหรียญ นะฮะ มีการปฏิลบด้วยแต่ว่าตะกี้ย่อลงมา ตรงนี้ก็มาเปิดออเดอร์เพิ่มนิดนึงนะฮะ มาดูทรงกันน่าจะไปต่อ แต่ว่ามีการย่อลงมาก่อนนะฮะตามปกติแหละนะครับ วันนี้วันพุธด้วยอาจจะยังไม่ไปอาจจะไปพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ อ่ะมีลบด้วยนะก็ ประมาณ 60,000 แล้วนะฮะจากบวกก็กลับมาเป็นลบได้นะฮะผู้ที่ย่อเยอะจะเป็น GA นะฮะ GBP AUD ขาประจำนะฮะขาย่อสายย่อนะฮะแล้วก็ GCAD นะฮะแต่ว่า GCF มาแล้วนะครับ แล้วก็ GU ก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะฮะก็จะขึ้นสลับกันไปมานะฮะเดี๋ยวยังไงเรารอลุ้นกันต่อนะครับ ดูว่าจะปิดกำไรได้ไหมหรือว่าจะ ดอยไปอีกกี่วันนะ โอเค ก็มาแล้วเราก็จะ กินให้คุ้มนะ เดี๋ยวรอดูว่าอะไรจะมาต่อไป และแล้วก็มานะฮะมันคือหูฉลามน้ำแดงนั่นเอง
Shutterstock Music.
ฉลามน้ำแดงนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ หอมหอมมาก
Shutterstock
เนื่องจากเราอกหักจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะเราก็จะต้องจัดเต็มเยอะหน่อย ดูว่าอร่อยแค่ไหน
Shutterstock Music.
อร่อยครับ ปกติคุณไปกินจะเจอแบบจืดๆเลี่ยนๆใช่ไหมอันนี้แบบน้ำซุปแบบอร่อยมาก กลมกล่อมนะฮะจะลองหูฉลามดูบ้างนะเป็นยังไง ร้อนร้อน ที่ร้านอะไรนะเดี๋ยวถ่ายก่อน ที่ร้านอะไรไม่รู้ อะไรเซยหูฉลาม ที่ร้านนี้นะ เสียไชน่าทาวน์นะ โอเคนะไม่แรงมากถ้วยนี้เท่าไหร่นะ500นะ500โอเคครับ เอาฮื้อเสียวน้ำมันหอยนะฮะ ตอนนี้600 บาทนะเดี๋ยวดูความหนึบก่อนว่าอร่อยไหม
Shutterstock Music.
อ่ะตอนนี้เรา ระหว่างทางกลับบ้านนะฮะกลับมาอยู่ที่ 1,500 เหรียญอีกแล้วอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับไปลุ้นกันต่อว่าถึงบ้านแล้วจะขยับขึ้นไปต่อไหมนะฮะ GU เป็นยังไงบ้างเนี่ยใกล้ถึงเป้าแล้วนะฮะเส้นด้านบน ที่ตีไว้นะครับ อ่ะกลับไปถึงหน้าบ้านนะที่เดิมบวกอยู่ <laughs> เท่าเดิมเลยนะฮะ 1,900 กว่าเหรียญเกือบ 2,000 เหรียญแล้วนะฮะก็ใกล้ 70,000 เอ้ย 60,000 ใกล้ 60,000 นะฮะหมื่นนิดๆนะไหนดูสิก็ยังดูจะไปต่อนะสำหรับ GU นะมันน่าจะไปให้ถึงข้างบนแหละ ก็เวลาเที่ยงคืนเรียบร้อยแล้วนะฮะเที่ยงคืนดูซิว่าแล้วก็ GCAD ไหนเป็นยังไงบ้างอยู่ข้างล่าง ECD ก็เนี่ยฮะกลับมาแล้ว คือตามลักษณะนิสัยของ GBP นะจะชอบเป็นแบบเนี้ยขึ้นแท่งหนึ่งลงแท่งหนึ่งคือใน time frame ใหญ่มันเขาเรียกว่าขึ้นแล้วก็ย่อลงมาทำไส้ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของ GA นะใครจะเทรด GA ก็อาจจะใช้ความอดทนสูงนิดนึงถ้าจะถือยาวนะครับถ้าถือไม่ยาวก็ปิดกำไรสั้นๆได้นะฮะทีนี้ถามว่าเราจะปิดดีไหมเราจะถือไปก่อนดีกว่าไหมก็ยังทรงน่าจะไปได้ต่อนะฮะกลับมาดู GU อีกรอบหนึ่งแท่ง4ชั่วโมงมาเต็มนะฮะโอเคพอกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อแล้วกันนะฮะเนี่ยบวกอยู่ประมาณนี้นะครับ 1,800 1,900 เดี๋ยวถ้าถึง GU มาถึงตรงนี้ได้ก็อาจจะตัดสินใจปิดก่อนนะฮะเริ่มยืดแล้วนะฮะเริ่มยืดไปเรื่อยๆแล้วโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมา ลุ้นกันต่อนะฮะ หลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมานะวันพุธวันนี้วันศุกร์นะเช้าวันศุกร์แล้วนะฮะก็ บวกมาประมาณ 3,280 กว่าเหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะปิดแล้วล่ะเพราะว่า ไม่อยากลุ้นนานนะฮะเอาปลอดภัยก่อนวันนี้วันศุกร์นะครับ มาเคลียร์ออเดอร์กันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราไม่ได้กินนะที่เราไปกินเราไปกินอย่างอื่นแทนนะ ถอนเงินกัน
ถึงจะอกหักจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่เราก็ได้7,000 เหรียญ
ได้ 7,000 เหรียญนะ
เนาะคลิปนี้
ก็โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปกินใหม่ก็ได้ได้ 7,000 เหรียญเราจะขับไปกินกี่รอบก็ได้เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราคูณ 7,000 คูณ 31.2 นะฮะก็ 218,400 บาทนะ เบาๆนะเดี๋ยวทำกำไรกันต่อไปฮะตอนนี้ลุ้น GA อยู่นะครับแล้วก็เปิด GN เพิ่มด้วยนะฮะตามกราฟเทคนิคนะฮะอยู่แนวรับพอดีนะฮะ อยากจะทำได้คือเหมือนกับว่าคุณอยากจะทำอะไรสำเร็จบางอย่างคุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับในกลุ่มคนที่เขาทำสำเร็จเหมือนคุณอยากเรียนเก่งคุณก็ต้องไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เรียนเก่งพากันไปอ่านหนังสือไปติวหนังสืออยากจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเวลาคุณประกาศเป้าหมายของตัวเองคุณอยากจะทำธุรกิจได้สักล้านหนึ่งหรือคุณอยากจะเทรดได้แบบกำไรสักแบบล้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องน่าขำไงสำหรับคนที่เขาทำได้และประสบความสำเร็จเขาจะให้กำลังใจคุณแล้วก็จะพาให้คุณทำได้ตามเป้าหมายถ้าเกิดคุณไปอยู่ในกลุ่มที่แรงเยอะสุดคือชนะคุณไปประกาศเป้าหมายฉันเทรดพอร์ตฟ้าให้ได้ล้านเหรียญคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่เชื่อไงแล้วเขาก็ล้อเลียนเหน็บแนมหยอกล้อซึ่งมันก็ทำให้คุณทำสำเร็จได้ยากเพราะฉะนั้นเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาทำสำเร็จดีกว่า